พี่ชื่ออะไรนะชื่อ
เดือนค่ะ
พี่เลื่อนเหรอ
เดือนค่ะ
พี่เดือน
ค่ะ
แฟนพี่
ครับ
จุก
แฟนพี่จุกพี่จุกหน้าใสแล้วนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต
โอ้โหถ้าไม่โดนนี่ผมใส่นี่
ขออนุญาตลงคลิปลงโซเชียลเป็นวิทยาทานหน่อยนะขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่เบอร์หน้าไม่อะไรนะพี่นะ
เพราะผมดูแลตัวเองผมออกกำลังกาย อ่ะพวกห้าสิบกว่านี้เสร็จหมดแล้วฮะไปเรียบ
อ่ะหันหลังมา
อ้วนมากแล้วผมเลิกดื่มไงของพวกนี้มันจะพาให้ดื่ม
ดูด้วย มีอะไรหรือเปล่าเนาะ
โอ้โหดื่มที
ขออนุญาตเอาเท้าวางหลังนะพี่นะ
ไม่ใช่ลังนะเข่งจิ้มจุ่มกินทุกวันน่ะก็กะว่าหายจะไปตรวจสุขภาพไงเพราะว่าตรวจ
มีเขาก็โดนนะ
ตรวจยังไม่เจอ
โดนตับหัวใจขากับลูกตา
ครับ
สี่จุดเลยได้รับกระทบด้วยนะ
ค่ะ
เป็นมั่งไหมเนี่ยพี่ปวดตาปวดขา
ปวดค่ะ
แล้วระบบหัวใจหายใจไม่โล่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตับไม่ดีด้วยนะเนี่ยสี่จุดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมขับออกไปก็ถ้าโล่งก็บอกนะ
ค่ะ
อืม
ก็เรารักใครมันก็ทำคนนั้นก็ถึงมันทำงั้นเห็นหน้าเรารูปโปรไฟล์ทุกวันนี้มันยังแอบมาดูเลยผมบวชเขายังไม่อโหสิกรรมนะแปลกเขามาดึงผมเสร็จแล้วก็ชากหัวผู้หญิงคนนี้แฟนผมสักแก้วชากปั๊บไม่อโหสิกรรมเป็นไปได้ไงเรากำลังบวชนะอืม
อ่ะเดี๋ยวดูพี่ตรง
เดินเลยใช่ไหมคะ
ได้เลย
ค่ะ
ตัวเวลาผมมาผมว่าตามมาน้อยผมมันแบบค้านอ่ะ
เป็นไงโล่งไหม
โล่งค่ะ โล่งค่ะ
โล่งไงอ่ะอร่อยอร่อยแฟนฟังโล่งไง
ก็มันก็หายใจคล่อง
อืมก็ตามมันมันจะเกาะหมดเกาะหมดนะของพวกนี้เกาะหมด
ค่ะ
ดีไหม
ค่ะ
อืม
นี่หายแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ได้เยอะอันนี้ท่านโดนกระทบของพี่ผู้ชายนี่เยอะหน่อย
บอกทุกคนนะของมันจริงนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ดีนะ
ใครไม่โดนไม่รู้